ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ Good morning เนาะ มื้อนี้มื้อที่สามของการเฮ็ดครัวพี่น้อง สร้างครัวไม้ไผ่เฮา มื้อนี้น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นน้อยหนึ่งเนาะ สังเกตเบิ่งสีน้ำก็ได้พี่น้อง มันสิเปลี่ยนใหม่เนาะ คันเวลาน้ำขึ้นน้ำมันสิขุ่นๆ เพราะว่าฝนตกพี่น้องตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกพุ่น ตอนนี้ก็วันที่ อ่ายี่สิบเก้า เก้าหรือสามสิบ <laughs> บ่จื่อวันที่แล้วพี่น้องเออวันที่สามสิบ แม่นบ่เออวันที่ยี่สิบเก้าเออแม่นละ เจ็ด แปด เก้าเออ คนไปซ้ายมือนี่คือหน่อยเถอะ อยู่ฟังนะวะ
เอาใช่แน่
โอ้ไปเอาซ้าย สีสักโอ้ยบ่ได้เอาอนามัยอีกแล้วนะ ฝนตกคือเก่าพี่น้อง ว่าอยู่คนคือหน่อยเขาจะไปเอาอันพี่น้อง ไปเอาหินไปเอาทรายอยู่พุ่น อยู่ท่านั้นเนาะเพราะว่า จะมาใส่ในการถ่วงน้ำหนักพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราพาออกไปข้างนอกกันพี่น้องเอ้ย Bao souk ก็ จิไต่พา เอฟ ซี ไปเด้อ ถ้า Bao souk ตกนี่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่แน่เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนวิธีจับโทรศัพท์ก่อนอย่างน้อยตกก็พอได้ กำโทรศัพท์ไว้ เพื่อ เอฟ ซี ได้นี่ กดไลค์ให้ข่อยเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ ข่อยสิไต่บางทีข่อยไต่ใหม่ไปให้จะไปถ่ายคลิปให้แต่เบิ่งนี่เออ ไป ว่าสิบ่มาถ่ายนะว่าสิถ่ายตอนแรกก็ได้ว่า อย่างน้อยก็ยังมี เอฟ ซี ที่เพิ่นถาเบิ่งอยู่นะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ถาเบิ่ง บางคนเพิ่นก็ว่าเออถ่ายมือนึงก็ได้เพิ่นว่า มันตั้งแบบว่าเห็นการอัปเดตแบบเปลี่ยนแปลงหลายๆนะ ว่าพี่น้องน้ำไหลแห้งๆมื้อนี้โหจนรากมันตีง จนรากมันคิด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 เนาะ น้ำขึ้นแห้งเนาะ น้ำน้ำแห้งพี่น้องเอ้ย หวังว่าอันฝนสิหยุด ในไวๆนี้ เพราะว่าพายุเข้าฮอดวันที่ที่หนึ่ง คันตกซ้ำนี่ก็บ่น่าจะแบบว่าอันตรายปานใดพี่น้อง เพิ่นสิซักแล้ว มื้อวานนี้ฮอดไส
เอาหลายเด้อหลายเด้อดินเด้อ
บ่เว้าเฮาซักมาฮอดแถวนี้บ่
เออหันดี
ฮอดหันบ่ แสดงว่าหาก็ใส่นี่เนาะ
เออยังใส่จ่ายมัน
เออมื้อนี้จ่ายเนาะ มื้อนี้จ่ายพี่น้องซ้ำเก่ากับแบงไว้นี่
นี่บ่ทันได้ ซักลัก
มื้อนี้เฮาจ่ายบ่อนนี่พี่น้อง
วิทยาซักลักจ้ะ
จ่ายซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะค้ำไว้ จ่ายไว้บ่ให้มันยืดมันกลม
วานนี้ได้ได้เก้าคู่วาน ได้ได้เก้าคู่
อืม ເອົ້າ ຈະລົບຂ້ອຍເດີ້ <laughs> ຂ້ອຍຢ້ານຂ້ອຍຕົກ ຢ່າມັນ ຖ້າຕົກເຂົາກໍຊິລອຍເອົາຊະ ເພາະວ່າໂທລະສັບນີ້ ຝັ່ງນັ້ນກໍເຮັດມາເນາະ ເລີ່ມມາ ສຳລັບຝັ່ງເຮົາກໍກຳລັງຊິສັກຫຼັກ ເຂົາຍັງໄປເອົາດິນຊາຍພີ່ນ້ອງຫັ້ນເດ້ ກຳລັງມາເນາະ ເອົາດິນຊາຍມາຖ່ວງນ້ຳໜັກພີ່ນ້ອງ ຖ່ວງນ້ຳໜັກໃນການສັກຫຼັກເນາະ ເພິ່ນຊິສັກຫຼັກຕໍ່ໄປແລ້ວບັດນີ້ ດຽວເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ລົງໄປໃນເຮືອດອກພີ່ນ້ອງ ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ເທິງເອົາຊະ ເພາະວ່າເອົາມຸມໃໝ່ຊະ ເອົາມຸມຢູ່ນີ້ກ່ອນ ເພິ່ນຊິສັກຫຼັກພີ່ນ້ອງ ຝົນກໍຕົກຍິບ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 ຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍິບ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  ທາງນີ້ບໍ່ ຂຶ້ນເທິງທາງນີ້ບໍ່ ເອົາ ໜັກເປັນໜັກແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ້ສອງລຳບັກຍາວໆມັນ ນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນຫຼາຍເນາະ ເດ້ ເອົາດິນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດິນຖ່ວງນ້ຳໜັກເພິ່ນ ເພິ່ນຊິເອົາໄປສັກຫຼັກແລ້ວກັນ ໄມ້ຕາງໄຟສອງສ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ສອງລຳຕໍ່ກັນ ຄວາມວ່າຍາວພຸ້ນ ເອົາ <laughs> ເປັນການທຳທີ່ແບບວ່າຍາກເລີຍເນາະ ຝັ່ງໄນອີກຄົນ ອີກກຸ່ມໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ກຸ່ມດຽວກັນນີ້ແຫຼະ ອືມ เอฟ ซี ถามว่าทำเสร็จแล้ว เอฟ ซี ฝั่งไทยมันคอมเมนต์เนาะ ทำเสร็จแล้วอันก็เป็นกลุ่มผู้ที่เฮ็ดเนี่ยว่าพี่น้องเก็บเงินเนาะ แม่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดสะพานเสร็จแล้วก็กลุ่มที่ <coughs> กลุ่มที่เอ่อเฮ็ดครัวเฮ็ดสะพานเนี่ยเนาะ เพราะว่ากลุ่มที่เห็นเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นออกเงินกันพี่น้อง ออกเงินกันเฮ็ด แต่ก็เก็บเงินนำคนข้ามเนาะ ผู้ใดอยากข้าม ปีนี้ก็น่าจะประมาณส่ำเก่าละพี่น้อง รถคันสิบพันกีบประมาณยี่สิบบาทเนาะ รถมอเตอร์ไซค์ ค่าข้ามคนก็ประมาณสามพัน สามพันหรือสองพันเนี่ยปีนี้เพิ่นสิเก็บละ ส่วนหลายก็ประมาณ ประมาณสามพัน เพิ่นสิสักหลักจ่ายเด้อพี่น้องบาทนี้
ไม่โอ้ยไม่กระสอบตัวนั้นกระสอบเขาใส่ไม้มาแล้ว เริ่มสวรรค์ปริมาตรได้นี่ จัก
<laughs>
นี่ตัวนี้ถือไม้ตัวนี้ตัวนั้นกระสอบใส่ไม้ ใช่ปะ
คนใหม่ไต้อันนี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะเสียวขนาดด้วย <laughs> ตั้งนักใหม่ว่าจะสิไต่ครัวพี่น้องมาไปเบิ่งใกล้ๆเขาสิไต่ไปอีกสองขันพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อซื้อโทรศัพท์มาคอยเด้อคนคอยตกนี่เด้ออืมไอ้เย่ <laughs> คอยมาหลายแล้วพี่น้อง
เบานี้ก็กลางมองนี่เสียก ระวังตกนะ น้องไม่สีหอดเทื่อเลยดีเด้อ บ่แล้วบ่
แตกแล้วฮะ
หนักสิ่งแรมเลยละ
เดี๋ยวให้สายฮะ
เออไอ้น่ะน่าใช่ป่ะ
ให้สายนะไป
เจ้าว่าถามผู้ผู้เจ้าว่าใช่ป่ะถามว่าใช่
น้ำไหลแบบแห้งพี่น้องสังเกตเบิ่งในพื้นเนาะความไหล
เอาไว้ไปกับกัน ไปลงเอากกเลยเขาว่าเขาเบือกนี้ถึงแล้ว
อืมเบิ่งก็สิลบละ
สิมาไล่ลำหนึ่งหอบโค
มัดกระสอบดินทรายถ่วงน้ำหนักพี่น้องในการซักเนาะความลึกจุดนี้ก็ไม่ไม่ตั้งไฟสองส่วนคือเราเห็นนี่แหละเนาะความยาวนะความยาวของไม้สังไฟ
แมตรเลย
นี่นะก็ฝนตกว่าวันนี้มันแล่นเหือออกเหือออกใส่ฝนมาเลยเหือออกใส่แดดไถ
สิบปลายเมตร
เก้าเนาะ
เขาพอดี
อืมไม้สังไฟนี่ประมาณเสา
อ้อใหม่ตัวนี้
สี่สิบเมตรไปเลย
ท่านบอกเดี๋ยวเจ้าเอาตัวนั้นมาต่อจะกันกลายครึ่งสักหน่อย
พี่น้อง
แล้วจะว่าเพื่อนเรื่องมันอยู่จังหน่อย
เป็นสีอ่า
ท่านหลังเวลา
ทิม
ตะวันมาทั้งหัวพี่เออเร็ว
อันนี้ลงพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องตามที่เราเห็นนี่แหละอ่าปรับเปลี่ยนไปทีละหน่อยแบบใดมันสิง่ายพี่น้องมันก็ค่อยๆเฮ็ดไป
มัน ไปชื่อตะวัน ไป คือไปชื่อเดี๋ยวหิวไปไปเลยที่เราพ่อวันไหนจะบอก
กว่าสิได้เสาหนึ่งบ่ได้แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องคนกว่าสิปักลง
ไปเหือ เพื่อนอ่านเด้อ
เอฟ ซี ว่าโอ้เก่งคักเนาะภูมิปัญญาชาวบ้าน
งัดที่ดงัดไปเบื้องนั้นตีงัดไปข้างนั้นตีมันจังอันนี้
มาแล้วมาแล้วเอาลงลงไม่ฮะ
มีเสาเข็มมาตอกมาตอก
บ่แม่นจะว่าให้งัดไปใส่ไหม
ครับ
ดึงเชือกไปอ้ามโอ้ทางนั้นก็ดึงแบบ
ไปไก่พวกนั้นนี่ เออมันจะดึงเอา
ขึ้น
พอดึงดึงดึงงัดไปเบื้องนั้นมันใส่ว่าอันไม้มาข้างนี้
สุด
พ่อว่าทำนี่ ดึงอีกหน่อย
เอาขึ้นอีกแล้วนึง
เออ เอาอีก เออเออแล้วจะห่างเนี่ย เสียงไว้ไว้
น้ำมันขึ้นนะน้ำบกเลย
มาหัดดิ
หัดกลาง หัดบ่ถึง
เนาะ พี่ดาวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ซ้ำสิได้ปักได้เสาหนึ่งเนาะ
เสาหนึ่ง
น้ำมันขึ้นพี่น้องมัดบ่น้ำบ่ได้ครับ
น้ำแห้งวานนี่
เอฟ ซี บอกว่าเอาที่ก็หนีเพิ่นว่า เอาที่ก็หนีแห้งเปลืองไม้ไผ่เด้อพี่น้องซ้ำนี้พอดีแล้ว เพิ่นว่าเอาที่แห้งแหนนเพิ่นว่า แม่นอยู่แต่ว่าแหนนแต่ว่ามันเปลืองไม้ไผ่พี่น้องมันเปลืองงบเนาะงบประมาณ เฮ็ดซ้ำนี้มันก็แบบว่า รับน้ำหนักซ้ำเราต้องการได้เลยนะพี่น้องเพราะว่า เราเที่ยวตั้งแต่คนย่างกับอ่ารถจักรพี่น้อง
บ่ได้เอารถใหญ่ไต่เนาะเอาแค่รถจักรซื่อ
มอเตอร์ไซค์เออ รถจักรความห่างซ้ำนี้มันก็ได้มาตรฐานแล้วเนาะพี่น้อง
จับเพื่อเราบัดนี้
นี่ ก็สิได้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณนี้
เจอพวกยังมา
แตกแล้วจ้ะ อืมคนส่งไม้
เรือชายเรือชาย
ตอบกันนู่นนะข่อยสิว่านั่นแหละ ภาคปีผู้เดียวนี่ทีมเพื่อร้อยเขาพังแล้วข่อย <laughs> บางนั้นบางบ่แห้งปานใดก็ยังเอากระเด็นกระเต้นอยู่
น้ำมันแห้งเติบเลยเด้อ น้ำมันแห้ง
พ่อตูเลย
มันบ่มีขี้ฝุ่นให้ไหลซื่อๆมันมีขี้เหงื่อมันก็คือไหลแห้งแล้วครับ
อ๋อเพื่อเขาอยากขึ้นนะ
ว่ามันแนมมันแนมบ่ออก
บ้านน้อยก็บ้านใหญ่เนาะพี่น้อง หัวดีอยู่ในกรรมการใช่ไหมไปน้องเขาบ่
<laughs>
แบกผ้าตู้เย็นมากรรมการเนาะนี่ เฮ้ยคนไหนวะคนตัวหัว
ผูกรักต่อไปอีกพี่น้อง
นอกเลยกันนอก อยู่บ้านนี่ก็บ่ทัน ตีนั่นนี่ตีย่างปลาไปเดียวท่านนี้ เห็นบอกว่าโน้ไม่ไม่ไหลว่าอยู่กลางอยู่เอง
มา เสาลงไปอีกพี่น้อง
เดินหน้าไปดิเดินหน้าไปดิ เสื้อเสื้อนำนะฮะ
ใช้วิธีแนวนี้เนาะ
คนไหนคนเดินเบ่งไว้ว่าจะหน่อย
ซัก ตอนมันต่ำๆหันซัก ทีละลักทีละลักก็ไหลพี่น้องแต่ว่า
มาเพียรอน
แต่ว่าตอนนี้แบบต้องใส่คนเบิดทุกคนเนาะเพื่อในการซักลักซักเดียวพี่น้องไอ้ซักลักอันเดียวโอ้ย เหือตอนนี้มันก็เบาเนาะ
มาใหม่นะ
คันเหือนักคือตอนนั้นหันสิสำบายอยู่ เหือมันเบาพี่น้องมันอันนี้มันแกว่งไปมาอยู่
ยังไรมากบ้างดำๆ
อืม
ขี้เหงื่อไหลแล้ว
ฝั่งนี้มันสิน้ำแห้งก็ฝั่งนั้นเด้อพี่น้องเพราะว่าฝั่งนี้มันเปลวน้ำเด้
เฮ็ดอันเนี้ย
เปลวน้ำจะอยู่บ่อนนี้
โอเค
เบิ่งแม่ความมันเลิกอ่าไม้ไผ่
เฮ็ดอันเนี้ยเต็มคุ้มตาอยู่เลย
สองสัว บักยาวๆมันเนาะพี่น้อง ยังเหลือใส่ซ้ำนี่
เนาะ ทำยังมาป้อง
เออนั่นแหละ
ไปบ่ อยู่วะ
เออพอ
<laughs> ມັນຄືເບີກອອກເບີກອອກ
เออ เอ้า ทำเลย
นักประดาน้ำลงไปสำรวจ คุ้มทางไหน
ตั้งเครื่องให้กันให้ใจในกันนอกอีดีบอก
เออมีออกซิเจนลงไปลุ่ม
เชื่อว่าว่ากันนอก ว่ากันนอกคือว่า ย่อก็ว่าเห็นเป็นหญิงเขียวพะเนี่ย
<laughs>
คือเจ้าลงไป เฮ็ดขัวอยู่ น้ำโขงนะ
เนี่ยไปไว้แต่ว่าหน้าผาก หน้าผากมันกันนอกเว้ย
สีเหลือง
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก โอ้หมวกตำรวจ
ຕອກ ເຂົ້າ
เชือกมาตัวเฮ้ยตัวเฮ้ย
ຕອກເຂົ້າແລ້ວກໍມັດ
มาตีน กินปั๊บขึ้นขึ้นหลายหลายตีนหลายแล้วก็
ແຖວກາງມັນຈະ ຄັນເຮັດມັນຈະຍາກກວ່າອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຂົວກໍຊິອ່ອນກວ່າທາງ
ง่ายเนาะ
ອັນຕື້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ที่เขาบ่ได้เจอ
ເພາະ ວ່າການເຮັດມັນຍາກເນາະ
ไปหนักง่ายเว้ยของหนัก
ມັນກໍອາດ ຊິ ບໍ່ໄດ້ຕາມຄາດໝາຍແດ່ ຄືເວລາເຮົາຈົງເຮົາຈ່າຍນີ້ບາງທີມັນກໍ ອັນນີ້ <coughs> ມັນກໍບໍ່ຕົງກັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຈຳເປັນເນາະ ຄັນຊິເອົາຈົນຕົງຫຼາຍມັນກໍ ມັນເມື່ອຍນະ ສ່ຳຊິໄດ້ຫຼັກໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າກໍພໍທ່ຽວໄດ້ ແຕ່ຈ່າຍໄປຫຼາຍອັນມັນກໍແໜ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໄມ້ຫຼາຍລຳຄ້ຳມັນ ຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍອັນ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ຄືແນວນີ້ມັນກໍແບບຄັກເລີຍ
วันไหนเหมาะสมแต่จังบอก
มันดันนั่นน่ะ
กินเด้อจังว่า
มันดัน
แต่ว่า
ปล่อย
บอกว่าว่าว่าเก้กันเบิดแล้ว
เออ บ่เวงอ่ะ
ถอยหน้ามาอีกถอยหลังมาอีกนั่นฮะเปล่งบายนะฮะ เฮ็ดยังไงนะ
เออจากก็จะจากสิ่งงัดบัลเสลักขันจะน้อยไว้ท
งานจะตาย คืออย่างล่ะ
ี มันจังรันบ่ถูก แต่งานทั้งนั้นตัวตาย
บ่ถึงให้มันหู้ไป
นี่
ขึ้นไป
ດຶງອອກອີກ
เออถอยนั่นแหละก่อนเลย
ให้มันอยู่นิ่งๆ
ມັນ ມັນຫຼັກ ມັນ ອ່ອນ
มันได้ล็อกคือกันที่ถอยกันนะ มันก็จึกถอยนะ นี่
<laughs>
มันเป็นชื่อขึ้นมานี่นี่
หนาบ้าเลยแหละ
ถอยปุ่นมาอีกอย่างไรเหือ ดึงมาอย่างถอยมาพี่ เพื่อนนายเออ พ่อ ฮู้ พ่อ
พอ
ອືມ
พอดีโพด
ตายเลย
อย่าสูบยา
ก็เลยแต่หัว
ได้ยับไม้ไปไปแล้วบาดเนี่ย
ອືມ
ว่าเราตายเนาะ ນ້ຳແຫ້ງຫຼາຍ
ยังจ่องไปจ่องมัน
มันยังเฮ็ดบ่ได้พ่อบ่ยับไปก็ได้หรอกเอาไปหนึ่งเนาะพอได้ต่อกัน
เบิ้งเทียไหนมาปาเดียวโลด
ไว้เลยนี่
อ้อ นี่ลึกเลยดีด
<laughs>
ปลามือหนึ่งยังสอตีทับ
แห้งนะ ดีดพับยึกๆนะ
โอ้ยถึงตีนมาเดียวยังลบเนาะ
ไอ้ตัวบักหน้าเอาเลย ฮะ
จักลางอย่างนี้มันนี่ เจ็บมันนึ่ง
มันเขาพื้นนี้
มอนี่มันนี่เอลดี
มันต่ำลง
อืมมันเด้งมันอ่อนเลยแล้วหน่อยมันจิกไว้
ด้านลำมานี่แหละตัวลำ
คือมีหยังเฮ็ดเอาไม้ตัวน้อยไปเปื้อถึงฮะ
ครับปูรถกระพริบว่าที่เขาเขาเอาพื้น
เอาไม้ตัวน้อยมาเปื้อถึงมันมาคุ้งทำไม
ไปเลย
พอตอกแน่
จับอีกูจับ
ตอกแห้งแล้วมันบ่ได้เข้าหรอกมันเด้งก่อน
อืม
เอามันเด้งมันจะตอกมัน
มักตีนิดๆมาเบิ่ง
เอามือเอามือแหลกเขานะ ไปไปใหม่
<laughs>
จะโกงหน้าเอาเดียว
อ๋อ ตั้งดีอยู่ ได้กำขวดนี้มึงเอาขวดเท่าไหร่
ว่าได้จะที่มา
เอาก่อนเนี่ยเอา กำไปก่อนก่อนมากเลย มาเหมือนเนาะ
ความมันน่ะมันไหลแฮงพี่น้องจน มันติ่งจังซี่เห็นบ่ นิดนัดนิดนัดนิดนัด หลักจากนี้จนกลวยเนาะจนมันเกิดจังซี่
เอามันผัดเป็นเด็กมันบัง
น้ำมันพัดแห้งโอ้
ส่วนยาวนะ
มันสวย
แห้งหลายนี่
แห้งอยู่เรื่องซ้ำนี่ไปอยู่รุ่มมันแห้งๆกว่านี้สิไปมันดันเนาะ
โอ้ พุ่น จนติ่งดิๆๆๆๆก่อนครับสังเกต ตอนบัดนี้พี่น้องหอบเสาเนาะ ประมาณนี้ เพราะว่าน้ำมันยังมันเริ่มแห้งพี่น้อง ฝนตก พายุเข้าฮอดวันที่ หนึ่งตัววันที่หนึ่ง มันตกมันตกจั่งซี้ตลอดเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยตกปรอยๆแนวนี้ เบิดมื้อเบิดคืน น้ำก็น่าจะขึ้นอีกอยู่เนาะพี่น้องหน่อยหนึ่ง ถ้าน้ำมานี่ขัวไปนี่พอดีแล้วแหละ <laughs> เสียหายหลายล้านเลยพี่น้องถ้าน้ำพัดไป
เอามามัดได้สักนี่มาแล้วนี่ก็แล้ว
ไป พักก่อนบัดนั้นจั่งเฮ็ดต่อพี่น้อง ฟังเบิ่งว่าตอนแลงสิเฮ็ดอยู่บ่
บ่ไปซื้อแกบ่ บ่จักหัวบ่
คันเฮ็ดก็น่าจะไปเฮ็ดฝั่งนั้นเนาะ
ว่าหัวบ่ไปซื้อแก
เพราะว่าน้ำมันแห้งพี่น้อง บางทีความมันไหลแห้ง
ไม่พอตั้งแต่บ่เห็นเลยว่าสิ
ย้านขัวมันไปย้านน้ำพัดไปเนาะ
ไอ้บ่หาบ่บ่เห็นเลย
แต่ขนาดฝนตกส่ำนี้ได้นี่ น้ำยังแห้ง ย้อนได้ฝนสิตกแห้ง ນີ້ຄວາມຕົງ ຕົງຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ อุ้ย อันนี้เป็นไงเนาะ จุดตรงไปทางนั้นมันแขกเลยแขกเลยสายตาพี่น้อง มันไปฝากนะจ๊ะพอดี นึกเอียงๆหน่อยหนึ่งบ่ ตรงไปเลย ไป มาอัปเดตให้เบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิส่ำนี้แหละเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย